เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายนายยูซบ ฉิมวิเศษ ผู้อำนวยการฝ่ายประจำสำนักผู้ว่าการ พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนในการทำสัญญาเช่า โครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุง และโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้า โดยมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน ชี้แจงการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้ทำสัญญาเช่า โครงการบ้านเคหะสุขประชา
การเคหะแห่งชาตินะครับได้สร้างโครงการบ้านเคหะสุขประชานำร่อง2โครงการ คือบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้ากับบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุงเป็นบ้านเช่าพร้อมอาชีพ เราได้บรรจุลูกค้านะครับในส่วนของโครงการฉลองกรุงและโครงการร่มเกล้านะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับพิเศษนะครับหนึ่งท่านในวันนี้นะครับเพื่อที่จะให้มีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ส่งเสริมอาชีพนะครับสามารถที่จะเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เคหะสุขประชานะครับร่มเกล้าเราจะส่งเสริมอาชีพ เราจะมีมินิมอลนะครับซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับส่วนที่ฉลองกรุงวันนี้ตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านสนใจที่จะค้าขายในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดแห้ง หรือว่าจะเปิด barber เปิดเสริมสวยนะครับเราก็พร้อมที่จะรองรับนะครับส่งเสริมอาชีพของท่านผู้อยู่อาศัยด้วย
มีความภูมิใจมากเลยดีใจอะค่ะจนจะพูดไม่ออกเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้ถ้าลำพังเดินทางมาจะทำด้วยตัวเองคงเข้าไม่ได้แบบนี้คงไม่มีโอกาสค่ะโอเคมากค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พื้นเนี่ยค่ะใส่ใจตั้งแต่ทางขึ้นสำหรับคนพิการจริงๆในระดับนี้ที่แบบว่าการเดินไม่โอเคไม่สะดวกถือว่าเหมาะสมค่ะแล้วก็น่าอยู่ ห้องก็ไม่ได้เล็กเกินไปอยู่แบบสบายๆเพราะใหญ่เกินไปก็กลัวทำไม่ไหว นะคะเอาแบบพอดีพอดีอยู่อย่างเงี้ยค่ะห้องน้ำก็สะดวกค่ะกว้างขวางแล้วก็มีที่จับยึดอะไรให้ทุกอย่างหมดแล้ว ซึ่งถือว่าอยู่ได้แบบสบายๆแบบอบอุ่นเลยค่ะทุกอย่างครบหมดไม่ว่าจะตลาดจะอะไรก็รอบข้างเราหมด อาชีพทำกินอยู่ในนี้พร้อมไม่ต้องไปไหนไกลต้องขอขอบพระคุณการเคหะแห่งชาตินะคะแล้วก็กระทรวงพม.นะคะที่เมตตาแล้วก็ได้นึกถึงนะคะทำโครงการดีๆแบบนี้ออกมาค่ะขอบคุณนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนทางนี้ด้วยนะคะที่มาช่วยเป็นธุระจัดการให้นะคะโดยที่ไม่ได้รังเกียจรังงอนไม่ได้มีอาการมองดูถูกเหยียดหยามอะไรเลยขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการบ้านเคหะสุขประชา เป็นโครงการที่อยู่อาศัยประเภทเช่าพร้อมอาชีพสำหรับผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบาง ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยลดภาระ เปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบาง ได้พักอาศัยในที่อยู่ที่ดี มีคุณภาพมาตรฐานในราคาที่เหมาะสม ทั้งยังสามารถพัฒนาทักษะอาชีพในชุมชน เพื่อสร้างรายได้นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต รวมถึงการยกระดับสังคมอย่างยั่งยืน โดยการเคหะแห่งชาติ ได้จัดพิธีเปิดตลาดสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุง บนเนื้อที่ 6 ไร่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 โดยมีแผงร้านค้ากว่า 150 แผง ยกเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่สร้างอาชีพ เปิดโอกาสและส่งเสริมให้ผู้เช่าอาศัย ได้ประกอบอาชีพในพื้นที่เศรษฐกิจรูปแบบตลาด หรือ Modern Market สร้างรายได้ในพื้นที่ทำกินที่ถูกจัดไว้ให้อย่างเหมาะสม